สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิ แซ่ตั้งวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติและทับทิมสตาร์ของประเทศโมซัมบิกนะครับ ที่ไม่ผ่านความร้อนนะครับ ทั้งเก้าก้อนนี้นะครับ ทุกก้อนนี้นะครับ สีสวยนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครทุกก้อนนะครับนะครับ ถือว่าถือว่าหายากนะครับ สีสวยนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ เนื้อพลอยนี่นะครับ โปร่งใสทุกก้อนนะครับ นะครับ ผมส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ สว่างเลยนะครับ นะครับ ชัดเจนนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสทุกก้อนนะครับ และแต่ละก้อนนี่นะครับ น้ำหนักเป็นพันกะรัตทั้งนั้นนะครับ ซึ่งหายากมากนะครับ อย่างก้อนที่หนึ่งนี่นะครับ น้ำหนักนี่นะครับ หนักถึงหนึ่งพันแปดร้อยยี่หกร้อยหกร้อยยี่สิบสองกะรัตนะครับ ส่วนก้อนนี้หนักถึง หนึ่งพันสองร้อยห้ากะรัตนะครับ ส่วนก้อนนี้หนักถึง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ กะรัตนะครับ ส่วนก้อนนี้นะครับ หนัก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากะรัตนะครับ ส่วนก้อนนี้หนัก สามพันหกร้อย เก้าสิบเก้า กะรัตนะครับ ส่วนก้อนนี้หนัก สามพัน นะครับ สามพันห้าร้อยสามสิบ กะรัตนะครับ ส่วนก้อนนี้หนัก สามพัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กะรัตนะครับ ส่วนก้อนนี้นะครับ หนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กะรัต ส่วนก้อนนี้หนัก หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด กะรัตนะครับ ถือว่าทุกก้อนนะครับ ใหญ่มากนะครับ นะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ ทุกก้อนนี้นะครับ นำไปเจียในก็ได้นะครับ นะครับ เพราะเพราะมันเนื้อเนื้อโปร่งใสทุกก้อนนะครับ จะไปเจียในก็ได้นะครับ หรือจะไปทำหลังเบี้ยและนำไปตั้งโชว์เสริมมณีไว้ที่บ้านไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ เพราะนะครับทับทิมคือราชาพลอยในตำราต่างๆทั่วโลกได้เขียนถึงสรรพคุณคุณประโยชน์ไว้นะครับ นะครับรวมทั้งประเทศไทยนะครับ ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ เสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาล และข้อสำคัญนะครับ ทุกก้อนนะครับ เป็นพลอยไม่ผ่านความร้อนจะมี มี พลังพิเศษคือพลังคลื่นแม่เหล็กพลังชีวิตพลังจักรวาลอยู่ในก้อนพลอยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้บอกนะครับ พลังคลื่นแม่เหล็กและพลังชีวิตและพลังจักรวาลของก้อนพลอยทับทิมธรรมชาตินะครับ ราชาแห่งพลอยจะช่วยระบบร่างกายร้อนเย็นสมบูรณ์ balance ก็จะไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับสรรพคุณของก้อนพลอยทับทิมนะครับ ราชาแห่งพลอยเสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาล และยังช่วยให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมไป search Google ได้นะครับสรรพคุณมหาศาลนะครับ เพราะเขาเป็นราชาแห่งพลอย คุณผู้ชมนะครับ สนใจนะครับ นำไปตั้งไว้ที่บ้านเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับนะครับเพราะแต่ละก้อนนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่หายากนะครับ คุณผู้ชมไป search Google นะครับก้อนพลอยทับทิมอาเม็ดเม็ดเม็ดทับทิมนะครับเจียใน ห้าสิบห้าจุดสอง กะรัตนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกขายแพงที่สุดในโลก หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับส่วนก้อนพลอยของผมพวกนี้นะครับหนักเป็นพันกะรัตนะครับไปเจียในนี่นะครับอย่างก้อนนี้นะครับหนัก หนึ่งพันห้าร้อย กะรัตเจียในเสร็จก็คงไม่ต่ำกว่าอ่า แปดร้อยกะรัตนะครับเห็นไหมครับเนื้อพลอยก็โปร่งใสเจียในได้เลยนะครับแต่ละแต่ละแต่ละก้อนนะครับผมเรียนผู้ชมนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสทุกก้อนนะครับผมให้เชิญไม่แพงนะครับสนใจก็โทรเช็คราคาผมได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธน สีชมพูเข้มอมแดงนะครับสวยงามทุกก้อนนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับหาไม่มีแล้วนะครับสมบัติผัดกันชมนะครับเพราะเนื้อพลอยโปร่งใสทุกก้อนนะครับเรียนผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกไม่ผ่านความร้อนรวนทั้งก้อนพลอยทับทิมสตาร์ทั้งเก้าก้อนนี้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ เลยเฉพาะคุณผู้ชมชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกและใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google ลงเอาไว้เมื่อไปถามอย่างเช่นก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ สี่โลเจ็ดขีดก็อยู่กับผมนะครับใน YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งแล้วก็ก้อนพลอยทับทิมสตาร์แพงๆหายากของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อถาม Google ก็นำของผมมาลงไว้เช่นกันนะครับ รวมนะครับ อยู่ใน YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งแล้วข้อสำคัญผมยังมีผ้าปางต่างๆแก่ด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์แพงหายาก เป็นพระปางต่างๆเมื่อ search Google ถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลก Google ได้กระตันตีลงเอาไว้ไม่ต่ำกว่าหกสิบองค์นะครับอลังการมากนะครับ ไปติดตามผมที่ YouTube นพภูมิแซ่ตั้งไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับแล้วข้อสำคัญเมื่อไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คลิปนะครับนำภาพปางต่างๆของผมคลิปวิดีโอที่ ที่แก่ด้วยพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์เมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีไม่ต่ำกว่าสิบองค์เพียงแต่ท่านนะครับรู้จักมหาเศรษฐีก็นำคลิปวิดีโอใน YouTube ผมไปนำเสนอเขาถูกใจนะครับนะครับเขาก็เชิญไปคุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลเพราะแต่ละองค์ราคาสูงผมให้คุณผู้ชม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับติดต่อสำเร็จผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์คุณผู้ชมก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมแล้วก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้ผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่ออีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ดแปดเก้าสี่ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนส่วนก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติ ของประเทศโมซัมบิกที่ไม่ผ่านความร้อนและก้อนพลอยทับทิมสตาร์นะครับทั้งเก้าก้อนนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่านะครับ เชิญเอาไปนะครับไปเจียในก็ได้ไปทำหลังเบี้ยก็ได้หรือจะไปแกะสลักหรือจะไปตั้งเสริมบารมีดีทั้งนั้นนะครับผมให้เชิญไม่แพงสนใจโทรมาเช็คราคาได้นะครับ